ฮ่าวันนี้มาถึงออฟฟิศแล้วจัดโต๊ะคุณหมอรอดีกว่า เอกสารอะไร
ว้ายอะไรคะคุณมงคล
โอ้ยตกใจมาเลยคุณหมอ
นี่หมอเองค่ะโอ้ยนั่งวินมาหัวยุ่งไปหน่อยโอ้โทษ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 
นึกว่าผี มันมืดมากอุ๊ยว่าแต่คุณหมออยากรู้เหมือนกันว่าทางการแพทย์เนี่ยผีเนี่ยมันคืออะไรหรอคะ
แหมอยากรู้หมอก็จะตอบให้ค่ะมาค่ะหมอจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง หมอคะ ไหนใครกลัวผีบ้างคะและใครเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าคนน่ากลัวกว่าผีแท้ที่จริงผีมีจริงหรือเปล่าวันนี้หมอจะมาเฉลยให้ฟังค่ะปัจจุบันก็ยังไม่มีใครบอกได้ 100% หรอกนะคะว่าผีมีจริงหรือเปล่าแต่ทางการแพทย์สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ค่ะอย่างแรกเรียกว่าปรากฏการณ์แพริโดเรียคือสมองจะถูกกระตุ้นให้จดจำจากสิ่งที่เห็นจากสิ่งที่ได้ยินผสมผสานกับจินตนาการเรื่องผีที่เราเคยได้ฟังทำให้เวลาเรามองเห็นอะไรแวบๆตรงกระจกหรือได้ยินเสียงแปลกๆตรงเงามืดเราก็จะผสมผสานจินตนาการอาจจะมองเห็นภาพในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงได้ค่ะอย่างที่สองในคนไข้ที่เป็นโรคลมชักก่อนที่จะมีอาการชักก็อาจจะได้กลิ่นแปลกๆหรือเห็นแสงหรือได้ยินเสียงแปลกๆก่อนที่จะชักได้ค่ะและอย่างที่3คนไข้ที่มีภาวะเยื่อหุ้มสมองหรือเนื้อสมองอักเสบอาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนบางคนถึงขั้นตัวเกร็งแข็งตาขวางเหลือกมองเหมือนคล้ายๆผีเข้าอันนี้น่ากลัวนะคะถ้าเป็นแล้วไม่ได้รักษาโอกาสเสียชีวิตสูงมากเลยค่ะผีมีจริงไหมไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ถ้าใครบอกเห็นผีรีบพาเขาไปพบแพทย์แผนปัจจุบันก่อนหมอผีจะดีกว่านะคะ
โทรศัพท์เข้าค่ะระบบสั่นฮัลโหลค่ะอะไรนะคะคุณหมอเหรอคะฮะคุณหมอรถยางแตกวันนี้เข้าคลินิกช้าแล้วเมื่อกี้
หมอคะ